สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง ล่าสุดหนุ่มเซบาสเตียนได้โพสต์ข้อความผ่าน IG Story เปิดใจว่าขอบคุณทุกๆคนสำหรับข้อความที่ส่งมาให้ ทั้งจากเพื่อนและคนที่ไม่รู้จัก ขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาให้ มีความหมายมากจริงๆ ผมดีใจที่ทุกคนรู้ความจริง ความจริงที่บอกเราว่าไม่มีอะไรที่เป็นผลดีหรือเป็นการปกป้องใดๆ เมื่อเราโกหกหรือตบตาคนรัก เมื่อสัปดาห์ก่อนผมได้โพสต์บางอย่างตอนกำลังโกรธและกำลังเศร้า และผมก็มาเสียใจภายหลัง เรื่องส่วนตัวก็ควรเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ว่าจะอะไรก็ตามผมหวังว่าในโลกทุกวันนี้การให้อภัยซึ่งกันและกันยังคงเป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่เสมอ ขอให้ความรักโรแมนติกลมๆแล้งๆเป็นแค่เรื่องของความสิ้นหวังในความรัก ก็พอแม้ว่ามันจะเป็นความรักที่อยากจะเห็นคนอื่นล้มเหลวก็ตาม และในขณะเดียวกันทางด้านของสาวดิวก็ได้ออกมาโพสต์ IG Story ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอด พร้อมทั้งแท็กชื่อหาเพื่อนทุกคน ยังไงเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยนะคะ